นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเตรียม wall covering ให้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็จากจุดแรกเลยนะครับ เรื่องของการวางโซฟานะครับ เดิมทีเนี่ยวางไว้มุมไหนครับ
วางไว้หันหน้าเข้าเข้าทางห้องน้ำอะค่ะ
หันหน้าอ๋อก็คือหันหน้าอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับที่ผมขออนุญาตหมุนมานะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
ก็คือหันมาตรงข้ามกับประตูทางเข้า
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เราก็อาจจะออกแบบนะครับ โดยการยกเป็นเป็นผนังขึ้นมาแค่ประมาณเจ็ดเซนแล้วติดเป็นกระจกเงานะครับ
มาถึงต่อเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับก็จะได้ไม่ไม่ไม่กินพื้นที่ออกมามากนะครับ
อ๋อ ทำให้ห้องดูโปร่งด้วยเนอะ
ถูกฮะใช้กระจกเงาตัวนี้เป็นตัวรับภาพเพราะงั้นเนี่ยโซฟาเนี่ยพอหันข้างแล้วติดกระจกเงาเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นข้างขวามือของเราเนี่ย เป็นความลึกของห้องลึกเข้าไป
ความลึกของโซฟาด้วย
อ๋อมันจะดูห้องกว้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับมันก็จะทำให้ห้องกว้างขึ้น
น่าน่า
ซ่อนไฟไว้นิดหนึ่งนะฮะอีคิวเพื่อจะให้แบบว่าห้องเนี่ยดูมีความสูงความ
ครับ
ใช่
โปร่งมากขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ขณะเดียวกันผนังที่เป็นไฮไลท์เลยวุ้นเส้นทำไงดี
ก็ ใช่แล้วนะคะผนังที่เป็นไฮไลท์ที่จะเพิ่มสีสันให้กับห้องนะคะก็คือติด
ครับ
wall covering เข้าไปดีกว่าค่ะแต่
อ่า
wall
ครับ
ต้องมาเลือกกันนิดนึง
covering นะคะ เราไม่เอาสีพื้นๆแน่นอนเราต้องเพิ่มลายเข้าไปนิดนึงแต่ลายธรรมดาก็ไม่ได้นะคะเราอยากให้มีความหลากหลายก็เลยเลือกลายที่คล้ายๆกับมีกรอบรูปดีไหมคะ
ถูกต้อง เสน่ห์นี่ ครับ
นี่
อ่า
ไม่ต้องใช้กรอบรูปจริงๆเลยนะคะเพราะ wall covering ตอนนี้นะคะการพิมพ์เข้าไป
เปิดมา ไปไกลแล้วนะ
ไปไกลมากโอ้โหสีสวยมากเลย
เนี่ยก็สามารถ พิมพ์เป็นลายกรอบรูปเข้าไปได้แล้วนี่ไง
โหยป่ะ นี่ไง
ใช่
นี่ใครจะไปรู้ว่าแบบมันไม่ใช่กรอบรูปใช่ไหม
อ๋อแต่อันนี้มันจะนูนๆขึ้นมาไหมอะคะ
ใช่
จะมีนูนๆมีมิติขึ้นมา
มีมิติด้วย
ถูกต้องนะครับ
นะคะเราก็จะติดลงไปเลย
ตรงนี้เนี่ย บุญก็จะติดเป็นผนังที่วางทีวีเลยถูกไหมครับ
ข้างหลังที่วางทีวีนะคะ
ใช่แล้วครับทำเป็นแค่ๆกรอบรูป แล้วทีวีติดผนังไปเลยก็ได้นะครับ
อ๋อ
เป็นจอแบนธรรมดานะครับ ส่วน Coffee Table หรือตัว
ค่ะ
TV Cabinet เนี่ยเลือกให้น่ารักน่ารักนะครับ นี่ผมตัวใหม่ไปเจอมานะครับ ที่ Chic Republic ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสไตล์เขาเรียก modern กับ traditional ก็คือสไตล์ที่มันทันสมัย แล้วก็เป็นสไตล์ที่เป็นโบราณโบราณนิดๆนะครับพอมันผสมกันก็กลายเป็น
อือฮึ
mod trad ก็มาใช้เป็นลักษณะของที่วางทีวีนะครับ แล้วก็เป็น coffee table ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูมีสไตล์นะครับ
ค่ะ
ครับ
โปร่งสบายๆนะครับ แล้วก็ดูแล้วมีมิติมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ มุมด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
อ่าตอนนี้ผมว่าใช้ของเดิมเลยนะครับ
ค่ะ
จับใส่เข้าไปเปลี่ยนทิศทางนิดนึงนะครับส่วนด้านบนเนี่ยทำให้เก๋หน่อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้ อี คิว และประดิษฐ์โคมไฟขึ้นมานะครับห้อยลงมาเหนือโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ที่เก๋คือว่าจะทำเป็นลวดครับดึงออกมา แล้วก็ใช้ไอ้ตัวโน้ตเนี่ยกระดาษโน้ตเนี่ยแปะที่มุมอ่าเป็นตัวบังหลอดไฟ
อืม แปะไว้ ครับ
ฮะ
อ๋อมันก็จะได้เพิ่ม ฟังก์ชันการใช้งานให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าอยากจะเพิ่มความหวานให้กับห้องอีกนิดนึงนะคะวุ้นว่าเพิ่มไปที่นี่นะคะเพิ่มไปที่หมอนแล้วก็พรมดีกว่าค่ะ
อืมต้องให้สาวหวานเติม ครับบริเวณมุมเดิมนะครับ ที่เป็นตู้ทีวีนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนละกัน ตู้ถือข้างล่างเนี่ยไว้เก็บรองเท้าแล้วของที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับตรงนี้เนี่ยของที่อะไรที่มันกระจุกกระจิกรกๆเนี่ยสามารถ
ค่ะ อ๋อดีค่ะ
อืม
ใส่ตู้อันนี้ได้นะครับว่าทำให้สวยงามแล้วนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่วุ้นจะเพิ่มความหวานให้ตลอดเวลานะคะก็คือ wall covering ของเรานั่นเอง
ครับ
เราจะเปลี่ยน
ใช่
สีเปลี่ยนแบบก็ได้นะคะ ส่วนมุมที่เราทำให้หวานไปแล้วนะคะ
ครับ
เราก็เพิ่มฟังก์ชันการใช้ประโยชน์ให้ดีกว่านะคะ ก็มีที่แขวนหมวกนะคะ
อืม
อืม
รวมถึงมีที่วางกระเป๋าก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องแบบดูแต่งตัวหรือว่าถือของออกไปนิดนึงก็
เออเลือกกระเป๋า
อืม
วางไว้บนตู้ได้นะคะ
ครับ
ใช
ส่วนด้านบนนะคะ
่
ก็จะเป็นชั้นค่ะสำหรับวางพวกกล่องต่างๆวางของเก็บของจะได้ไม่รกหูรกตาด้วยนะคะ
อืม
ก็อยู่ที่ต้องถามคุณดานิดนึงว่าอยากให้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ
อืมจริงๆอยากให้มีแบบเป็นเหมือนหิ้งพระใช่
หิ้งพระ อ่า
ครับ
ค่ะ
คุณว่าบริเวณนี้เหมาะที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงหน้าห้องนอนพอดีด้วย
ครับ
อ๋อดี
ก่อนเข้านอนก็ไหว้
ครับ
ค่ะ
พระสักนิดนึง
อ่าทำให้
อืมนี่
โอเค
จิตใจสงบนะครับ
ก่อนออกจาก
ครับ
ต่อมานะครับเรามาเริ่มกันที่ห้องนอนนะครับห้องนี้
ค่ะ
ครับ
สำคัญมากนะครับปกติเนี่ยกลับมาบ้านดึกไหมครับหรือว่า
ก็ดึกอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ
เนี่ยเราก็เลยอยากทำให้กลับมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหผ่อนคลายนิดนึงก็
เออผ่อนคลาย
อืม
เลย
ตอนนี้เนี่ยผนังห้องเนี่ยผมเรียกว่า wall covering ที่เป็นลักษณะของลายไม้ตามตั้งจะทำให้ห้องดูสูงโปร่งขึ้นนะครับเลือก
ครับ
ค่ะ
เป็นสีขาวนะครับและที่สำคัญเราแอบใส่เสน่ห์ก็ใช้สติ๊กเกอร์นะครับเป็นรูปกรงนกนะครับติดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะสร้าง
อืม
character ของห้องให้เราไม่เหมือนห้องอื่นเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะมาอีกฝั่งหนึ่งบ้างดีกว่าอ่ะอย่าง
ครับเป็นมุมแต่งตัวนะครับก็ใช้โต๊ะแต่งตัวแล้วก็
มุมแต่งตัวค่ะ
night table นะครับที่สำเร็จรูปเลยครับที่ Chic Republic ก็ได้นะครับตรงนี้เออ
นี่ครับมาแล้ว
เป็นไม้สีขาวดีกว่า
นี่ลองดูมีรูปอยู่ด้วยใช่ไหมครับเป็นไม้ขาวๆนะอยากจะให้เลือกให้เก๋หน่อยคือว่าเลือกกระจกสักสองสามขนาด
ค่ะ
อือฮึ
แต่นี้ติดไปเป็นแบรนด์ผมว่าไม่สวยใส่กรอบให้เหมือนกับเป็นกรอบรูปนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็จัดให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอืม
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะต้องมีที่เก็บของนิดนึงนะคะแล้ว
ใช
อืม
ก็เอ่อ
่
drop ชั้นลงมาดีกว่าทำ
ครับ
ใช่
เป็นตู้นะคะแล้วก็ทำให้เป็นสีเดียวกันเลยก็คือสีขาวนั่นเอง
ให้กลืนผนังมาเลยใช่
ใช่แล้วแน่นอนนะคะว่าวุ้นต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝาก
สูงสูงอย่างนี้เปิดยากนะพี่วุ้น
ใช่วุ้นมีอุปกรณ์บานพับข้อศอกแบบเปิดขึ้นนะคะก็สำหรับอุปกรณ์แลมตัวนี้นะคะสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการปิดเนี่ยไม่ต้องกลัวเสียงดังอีกต่อไปนะ
อืม
ครับ
คะเพราะว่าเขาใช้ระบบ
ครับ
soft close นั่นเองนะคะแล้วก็สามารถเพิ่ม
อืม
speed หรือว่าลด speed ได้ด้วยโดยการขันน็อตที่อยู่ข้างใน
ครับ แค่ไขน็อตเอง
นิด
ใช่
คลายให้มันเบาลงหรือว่าตึงมือขึ้น
เดียว
ประมาณนั้น
ครับ
นะครับอืม
นะคะก็จะช่วยให้แบบสะดวกสบายต่อการใช้งานด้วยค่ะ
ครับพูดถึงผ้าม่านลืมไปเราต้องมีผ้าม่านอีกชิ้นหนึ่งอีคิว
นี่ครับ ถูกต้องครับพี่ตุ้มครับ
ใช่ค่ะอยากให้เป็นลายอะไรเป็นสีอะไรนะคะก็เลือกได้เลยอยากจะให้หวานหรือว่า
ครับ
ใช่
อยากจะให้เข้มอะไรแบบนี้
นี่ห้องสีขาวๆเนี่ยอาจจะใช้เฉดที่มันนุ่มๆนะคุณนะดีไหม
อืม
ดี
แล้วก็ติดเขาเรียก black out นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้
ครับด้านหลัง
กันแดดเหรอคะ
เป็นฮะใช่ถูกครับเวลาเนี่ยกลับบ้านดึกนะครับ
อ๋อ
ครับ
มาสู่สุดท้ายกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ปลายเตียง
ปลายเตียงนะครับมีตู้เสื้อผ้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เราไม่เปลี่ยนนะครับ wall covering เนี่ยสามารถติดที่หน้าบานได้นะครับเลือกติดลายให้ต่อเนื่องกันมาเลยนะ
อืม
ครับ
ครับทีวีตรงนี้คงไม่จำเป็นแล้วล่ะ
อืม
ใช่ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
นะครับ นะฮะแล้วก็ออกไปดูข้างนอกได้นะครับตรงนี้ก็ใช้เป็นตู้นะครับสามารถเก็บของต่างๆข้างล่างได้เหมือนกันนะครับส่วนด้านบนนะครับอย่าเว้นไว้นะครับน้องวุ้นทำเป็นลักษณะ
ครับ
ทำเป็นชั้น
บานเปิดได้แล้วอันนี้ขอ่ทำเป็นชั้นละกัน
ใช
ครับ
อืม
เพราะว่าข้างบนเป็นแอร์ใส่บานเปิดไม่รู้เดี๋ยวแอร์เข้าไปซ่อนอยู่ในตู้คงไม่ได้
ใช่ โอ้โหไม่ได้ครับ
นะครับแอร์โดยปกติเนี่ยมันมักจะพ่นลมออกมาทางด้านล่างใช่ไหมครับถ้าเราทำเป็นชั้นเฉยๆเนี่ยพ่นลมใส่
ใช่ครับ
อืม
ใส่ตัวชั้นเราเนี่ยมันก็คงทำให้ห้องไม่เย็นนะครับก็อาจจะใช้เป็นลักษณะชั้นแล้วก็ทำเป็นระแนงซะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่า
นะครับลมก็ได้ผ่านมาได้และระหว่างระแนงก็วางของได้นะครับเบาๆนะครับขึ้นไปวางได้
อ่า
You claim that you believe in
ได้เวลาไปเยี่ยมชมห้องสาวโสดคนนี้แล้วนะครับ ห้องพิดาครับเข้าเลย
เข้ามาเลย
ครับ
Ouh, ouh. Oh vous, je vous remercie pour tout. Que le mot soit perle, que le mot soit perle, qu'il éclaire votre chemin et qu'il brille dans le creux de vos mains. Que le mot soit perle.
ทิปแรกในวันนี้นะคะ อยากจะเพิ่มความหวานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ของห้องเนี่ยนะคะเพียงแค่เปลี่ยน
ครับ อ่า
wall covering เท่านั้นเองนะคะจะเปลี่ยนเป็นลายยังไงก็ได้อย่างสไตล์ของคุณดาเนี่ยก็อยากให้ห้องหวานๆหน่อย
ครับ
เราอาจจะเลือกลายที่เราชอบ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเรามีผนังที่มันเรียบๆอยู่แล้ว อาจจะทำแบบเป็นสติกเกอร์
ครับ
ในแบบที่แบบอาจจะเป็นของที่เราชอบหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นสไตล์เราอะไรแบบนี้
ถูกต้อง
ก็จะเปลี่ยนอารมณ์ตามความต้องการได้
อืม พูดในลักษณะเหมือนกับคอนเซ็ปต์คอนโดที่นี่เลยนะ
ใช่ไหมคะ Chic
นะเปลี่ยนห้องตามสไตล์เรา
Chic as you like
ทิปที่สองนะครับเทคนิคง่ายๆและยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ
ครับ
ก็คือว่าห้องหรือมุมบริเวณที่แคบๆเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
การใช้กระจกเงาเนี่ยจะช่วยได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้มิติของห้องเนี่ยลึกเข้าไปนะครับและทำให้ห้องเล็กๆแคบๆเนี่ยเชื่อเถอะครับว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศไปได้จริงๆครับ
ครับ
D A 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 D A.
โอเค ห้องสาวโสดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถามความรู้สึก
ครับ
ครับ
ของคุณดานิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกห้องมันจะเรียบมากเข้ามา มันก็จะรู้สึกว่าเออมันแค่ขาวขาวๆโล้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องมันดูมีชีวิตชีวาดูสดใสขึ้นนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
หันไปทางไหนก็รู้สึกว่าเออมันมีอะไรกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
อืม
ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะให้เรานะครับช่วยออกแบบเหมือนกับพี่ดานะครับ ก็สามารถจะส่งเข้ามาได้ทั้งแปลนบ้านปัญหาของคุณหรือว่ารูปถ่ายหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นข้อมูลให้เรานะครับก็ส่งมาที่
ครับ อืม
Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash showroom ที วี นะครับหรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท DEC MEDIA ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือว่าอยากจะมาคุยกับเราตรงๆก็แถวๆตึก Liberty นะฮะ